คา้ค่่ันา่กเรงที่ระกุ่ดูีนะค่ะบล็อกดเรียก่อนแล้วใช่ใ่เกให้ลอย้ายไปใช่หมดคือมี่ถก็สมมติคือเรียก่นะครับมันมือืค่ครับก็เป็นโน้สที่ใช้ได้ สู้นะคะจะคกนกันกันกลางคก็คจะพากันย้ายหนังสือนะคะไปไว้ช่องนั้นนะคะไว้ทีนนะะข่ข้างเเนเลยค่ะะาคุณยายเนี้ยมีแปลงลบไหมไปลบให้หน่อย,ยนะ <c oughs> ไไเฮ้ยีก <c> ว <oughs> ่า <c oughs> ดูทู้ป้านลุงคนทำความสะอาดที่พักคอยเขี่ยนิ้เดอยไมยนนะคะทำความสะอาดที่พักคอยโอเคโอเคป้ากเราจะยกไปยกหนังสือเข้าไปข้างในนะคะพากันช่วยกันนะคะเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดนะคะ ห้องนี้ก็ปูดได้แล้วค่ะเปิดได้แล้วนะคะขอบคนะนุมๆในุนุ่มๆเบอเป็นหยังดอกนี่ค่ห้องคะห้องคค่ะห้องค้านี่ห้องค้านะคะนี่เป็นห้องค้านะคะไม่ได้ลวงเกินนะคะค่ะ วันนี้เราก็จะมาช่วยกันยกหนังสือนะครับไปไว้ที่ห้องโน้ตค่ะจะได้กว้างนะครับไปจะได้สามห้องนี้เลยนะคะแต่ห้องโน้ตก,ก็เป็นที่เก็บหนังสือนะคะขากันยกเข้าไว้ในานั้นหมดเลยเราไหร่เราจะทำอยู่ในส่วนของข้องูลข้อมูล อ่านเน้นนะคะขอโทษขอโทษด้วยนะคะช่วยกันเก็บหนังสือนะคะยกเข้าไปนะคะเข้าไปในห้องนั้นนะคะเพราะว่านะคะแายปัญหาขอบคุณมากมากเลยนะคะยกของไปงโน้นนะฮะค่ะช่วยกันยกหนังสือนะคะเข้าไปไว้ในห้องนั้นเลย โรงเรียนสายามกลร,รการห้าค่ะโรงเรียนสายามกลการห้าเป็นโรงเรียนแล้วแล้วก็ไปโรงเรียนย้ายเด็กๆไปย้ายไปโรงเรียนที่ <c oughs> บ้านกุกตูมหมดแล้วนะคะ <c oughs> าาก็จะทำแล <c oughs> ้วก็กลับบ้านได้โตไม่ต้องเอาแต่เอาแต่หนังสือเอาแต่ตู้ อนหนังสือแล้วก็ไปค่ะนังนคลิปนี้แม่บุญถิ่นก็ขอจบเพียงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าจะไปยกหนังสือช่วยเขานะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่บุญถิหนก่อนนะคะแม่บุญถิงกกรกตค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ